วันนี้เรา
กามดต้องกูปลากู
มา
แร่กา
กินข้าวนะครับ ใช้แมคโครนะครับ กินกับแมคโครนะครับ แกงส้มร้อนๆเป็นแกงปลาโพนะครับ แล้วก็มีแกงเลียงนะครับ ผัดเป็ดลูกชิ้นแล้วก็
ได้อยู่
มีลูกเนียงหมานๆนะครับ มีน้ำพริก แซ่บหลายนะครับ มาดูไข่ปลาโพกันนะครับ
หืม
นี่นะครับ เดี๋ยว มีไข่ของมันครับ
อะไรนะ
นี่นะครับ แซ่บหลายนะครับ นี่คือไข่ปลาโพครับ
สิบบาทมั้ง อืม
อืมอร่อยจังหูนะครับ
เด้
สุดยอดเลยหม
เด้
แล้วพี่อะกินอะไรเดียว
านๆนะครับ
มาใส่น้ำมาใส่น้ำ
ใช้เตาใช้ใช้ไม้ฟืนแกงนะครับ รสชาติของแกงมันจะ รู้สึกได้ถึงความหอมอร่อยแล้วก็ความร้อนนะครับ
ดีแล้วกินเยอะ
ก็จะประมาณ นี้นี่มาดูปลาทอดกันนะครับ
ๆอืม
ไม่กินนะครับ นี่เป็นปลาโพทอดนะครับ
ซื้อน้ำ
ปลาโพทอดแล้วก็มีไข่ปลาโพทอดด้วยนะครับแซ่บหลายเอา เอาเร็ว <laughs> ทำไม
ร้อน
ร้อนร้อน ร้อนแรง เอาไปให้แกไป สุดยอดเลยครับ น้อง นี่เอาไปละ
ว่า
นั่งคุยมา
ฮะ
เอาไปมา
ไม่รู้ถามแกดู
เดี๋ยวเอาให้มา